อะไรไงอดีตแข้งหมอผีซูวาเรบาดีพอที่จะเล่นให้กับทางของหงแดงลิเวอร์พูลนะ ซูเนสยกแม็คอัลลิสเตอร์คือแข้งที่ชอบที่สุดในเวลานี้ อองรียกหงสม่ำเสมอสุดชิลได้ช่วยแชมเปี้ยนลีก อะไรไงเชฟฝันกลับไปสวมเครื่องแบบหงส์กันอีกครั้งในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว อะไรยังไงงานนี้ทางด้านของแบรนดาร์ซูตองนะฮะอดีตกองหน้าทีมชาติแคเมรูนมั่นใจศักยภาพของทางด้านของกาวรอสบาเรบามิดฟิลด์ของไบรตันที่มีดีพอจะเล่นให้กับยักษ์ใหญ่จากทางด้านของลิเวอร์พูลในครั้งนี้โดยไบรตันทุ่มเงินมากกว่า ยี่สิบสาม ล้านปอนด์ในการดึงตัวบาเรบามาจากทางด้านของเรลเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม และเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจจนมีข่าวเลยว่าทางด้านของเชลซีรวมถึงหงแดงลิเวอร์พูลให้ความสนใจโดยเมื่อถูกถามถึงอนาคตของบาเรบาทางด้านของซูสตองเนี่ยก็ได้กล่าวกับทางด้านของ เอฟ อาร์ แอฟริกันฟุตบอกว่าเรื่องของค่าตัวไม่ได้รบกวนเขา เขามีแนวความคิดที่ดีได้รับการดูแลมาเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากพ่อและก็แม่ของเขาผมเองก็ไม่คิดว่าเขากำลังจะกังวลใจเรื่องของค่าตัวสักเท่าไหร่นักคำถามก็คือเขาพร้อมจะย้ายออกจากทางทีมช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อจะไปอยู่กับสโมสรที่ใหญ่กว่าในครั้งนี้หรือเปล่าไหมการอยู่กับไบรตันอีกปีหนึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาแต่ผมคิดว่าเขาพร้อมแล้วที่จะย้ายทีมในครั้งนี้จริงๆผมอาจจะตอบคำถามแตกต่างออกไปหากว่าเขาเล่นในลีกระดับอื่นนะผมรู้ว่าการอยู่กับสโมสรเดิมอีกปีเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดแต่นี่ก็เป็นฤดูกาลที่สองของเขาในอังกฤษและถ้าสโมสรที่เรียกว่าดีสุดในประเทศสนใจมันก็เป็นเพราะว่าพวกเขาเชื่อว่าบาเรมีดีอย่างแน่นอนสำหรับผมแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยคือทีมที่เหมาะสมที่สุดแล้วกับเขาและผมเองก็ไม่ได้พูดแบบนั้นเพราะว่านี่คือทีมที่ดีที่สุดนะโดยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้และก็เป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปซึ่งระบบการเล่นของอาร์เน่ สล็อตนั้นเหมาะกับเขาเป็นอย่างมากลิเวอร์พูลเป็นทีมเล่นเกมบุกกดดันสูงเล่นเกมเร็วเราเองก็รู้ดีว่านี่คือสโมสรที่ไว้ใจผู้เล่นอายุน้อยและก็มอบความรับผิดชอบให้กับพวกเขาในครั้งนี้ กับเชลซีเองผมก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่นะมันอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่ทีมนั้นกำลังมีฤดูกาลที่ดีแต่ยังคงตามหลังลิเวอร์พูล หนึ่งเก้า นะและผมคิดว่าบาเรบามีคุณสมบัติที่จะเล่นให้กับหนึ่งในทีมที่ดีที่สุดในอังกฤษได้เขาพร้อมแล้วและเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อสิ่งสิ่งนี้ เอาละยังไงแกรมซูเนสกูรูคนดังเปิดเผยชื่อคนโปรดนะฮะในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เป็นชื่อของทางด้านของฝั่งอเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์มิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลโดยแข้งทีมชาติอาร์เจนตินาเป็นแกนหลักของหงแดงลิเวอร์พูลตั้งแต่ยุคของเจเกนครอปและก็เป็นแข้งลูกรักของนายใหญ่ชาวเยอรมนี ถึงขนาดเพื่อนร่วมทีมแซวเลยว่าเขาเองนั้นคือลูกชาย และก็ซูเนสก็ยกให้เขาคือคนโปรดเช่นเดียวกัน มันง่ายที่จะระบุชื่อของ Mohamed Salah จากความคิดสร้างสรรค์และก็จำนวนประตู ยกย่องหลุยส์ ดิอาซจากความเร็วและก็พลังของเขา หรือจะเป็นเฟอร์จิล ฟานไดจ์จากความสง่างามและก็ความนิ่งของเขา ซูเนสก็ได้กล่าวกับด้านของเดลี่เมลแต่ว่านักเตะลิเวอร์พูลคนหนึ่งที่ผมจะเลือกนะฮะผู้เล่นที่เหนือกว่าคนอื่นในปีนี้ คืออเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ผมเชื่อมานานแล้วว่านักเตะที่เรียกว่าที่สุดมาจากหน้าของอาร์เจนตินา บางทีแล้วมันอาจจะเกี่ยวข้องกับการอพยพของชาวอิตาลีมากมายที่ไปที่นั่น ผสมผสานกับความที่มีไหวพริบและความดุดันแบบละตินโดยธรรมชาติ แต่ไม่ว่าจะเป็นการผสมผสานกันระหว่างอะไรก็ตามที นั่นก็ทำให้พวกเขานั้นเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม และเขาก็เป็นนักเตะคนโปรดของผมในตอนนี้ ผมความผิดหวังอย่างเดียวของผมก็คือเขาดูเหมือนคนสกอตแลนด์นะ มีชื่อสกอตแลนด์ที่ยอดเยี่ยมแต่ว่าไม่ได้สวมเสื้อของสกอตแลนด์ กับการพูดแบบนี้มันก็จะเป็นการเลือกที่ยากอย่างแน่นอน สกอตแลนด์และก็อาร์เจนตินาในครั้งนี้ อาร์ยังไงเธียรี่ อองรีนะครับผมอดีตกองหน้าของอาร์เซนอลมองว่าหลายทีมมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ว่ามองว่าลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เล่นได้อย่างสม่ำเสมอมากกว่าใครเพื่อนโดยกันนี้หงส์แดงลิเวอร์พูลยื่นแขนไปจับถ้วยแชมป์แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วหนึ่งข้างทิ้งห่างอาร์เซนอลไปได้ไกลมากถึง สิบสาม แต้มและก็อยู่ในรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพส่วนในเวทียุโรปก็จบลีกเฟสด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มจากผลงานชนะไปเจ็ดจากทั้งหมด แปด เกมโดยจะพบกับพนักของปารีสแซงต์แชร์แมง ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแม้จะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่ยากและก็ยอดทีมจากฝรั่งเศสแต่องรีเชื่อได้เลยนะว่าทีมของอาร์เน่ สล็อตนั้นเป็นทีมที่เล่นอย่างคงเส้นคงวากว่าใครเพื่อนในช่วงซีซั่นนี้และก็มีโอกาสจะไปถึงตำแหน่งแชมป์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยมันยังคงเปิดกว้างในครั้งนี้อยู่แต่สามารถพูดได้เลยนะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่มีความสม่ำเสมอมากที่สุดทั้งในลีกและก็แชมเปี้ยนลีกองลีก็ได้กล่าวกับทางด้านของโกลคุณคงเห็นแล้วว่าพวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ยังไงยังมีทีมที่ขึ้นขึ้นลงลงบางทางด้านของบาร์เซโลนาทีมที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในแชมเปี้ยนลีกแต่ก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ในลีกอย่างมาดริดที่ออกสตาร์ทไม่ดีพวกเขาต้องเล่นเพลย์ออฟกับซิตี้นะแต่คุณก็รู้ทั้งอินเตอร์บาเยิร์นลิเวอร์พูลเป็นทีมที่อยู่ในกลุ่มกลุ่มนั้นทีมที่สม่ำเสมอมากที่สุดก็คือลิเวอร์พูลหากคุณไม่นับ เอฟ เอ คัพที่ทีมตกรอบพวกเขาก็มีความสม่ำเสมอในทุกรายการเราจะรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในครั้งนี้ เจฟฟันเดอร์เบิร์กนะฮะกองหลังของเบรนท์ฟอร์ดยอมรับนะว่าฝันที่ได้กลับไปที่ค้าแข้งลิเวอร์พูลอีกครั้งแม้ว่าจะขอย้ายออกจากทางทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วก็ตามที โดยเซนเตอร์ในวัย ยี่สิบสาม ปีของทางด้านสโวฟสโมสรในบ้านเกิดมาอยู่กับหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อปี สองพันสิบเก้า แต่ด้วยความที่ยังเด็กอยู่ทำให้เจ้าตัวนั้นอยู่ในฐานะที่เป็นตัวสำรองเท่านั้น และก็ถูกปล่อยให้หลายสโมสรใช้งานนะฮะ โดยถ้าไม่ว่าจะเป็นทั้งเปรสตัน ชาเก้ และก็ไมส์ กระทั่งตัดสินใจย้ายออกจากทางทีมถาวรไปอยู่กับทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดโดยงานนี้แม้จะเพิ่งออกจากทางด้านของมาไม่ถึงปี แต่ว่าทางด้านของฟันเดอร์เบิร์กเนี่ยก็ยอมรับนะว่าการกลับไปเล่นในถิ่นแอนฟิลด์และก็ได้เป็นกำลังหลักของสโมสร ถือเป็นเรื่องที่ตนเองใฝ่ฝันที่สุดในอนาคตเลยก็ว่าได้ โดยการเตรียมตัวในช่วงปรีซันผมแจ้งกับสโมสรนะว่าต้องการจะย้ายออกจากด้านของทีม และก็เรียกว่าลงสนามที่มากกว่านี้ ฟันเดอร์เบิร์กก็กล่าวกับทางด้านของฟุตบอลพีเรอร์ผมคงโกหกถ้าจะบอกว่าไม่ฝันที่จะกลับไปลิเวอร์พูลสักวันหนึ่งนั่นเป็นสิ่งที่อยู่ในใจของผม แต่ว่าตอนนี้การเลือกเส้นทางใหม่และก็ลงเล่นมากขึ้น ก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับอาชีพของผม นั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ในเวลานี้ และก็ทำให้ผมมีโอกาสจะได้พัฒนามากที่สุดเท่าที่ผมจะเป็นไปได้ หลังจากที่เตรียมตัวอยู่นานแสนนานลิเวอร์พูลก็บอกกับผมนะว่าผมทำได้ดีมากสโมสรอยากจะให้ผมอยู่ต่อไป แต่ว่าผมมองไม่เห็นว่ามันจะเป็นได้ไปได้อย่างไร การตัดสินใจจากทีมเป็นทางเลือกของผม และผมก็มีความสุขที่ตอนนี้ได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์นะ อะไรยังไงเฟเดริโก เคียซ่าตัวรุกของลิเวอร์พูลยังคงต้องลุ้นกับการที่จะเล่นในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้เพื่อจะได้แชมป์เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกหากว่าสโมสรก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์โดยทางด้านของฝั่งเฟเดริโก เคียซ่าตัวรุกของฝั่งลิเวอร์พูลยังต้องลุ้นกับการลงเล่นในช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้เพื่อที่จะได้เหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกหากสโมสรก้าวไปถึงตำแหน่งแชมป์โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลอยู่ในสถานะที่ยอดเยี่ยมในการก้าวไปคว้าแชมป์ลีกประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ หลังทำแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอลไกลมากถึง สิบสาม แต้ม หลังลงเล่นไปแล้วมากถึง ยี่สิบแปด นัด แม้ว่าจะยังแข่งอยู่มากกว่า หนึ่ง นัดก็ตามตีโดยตามกฎของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนักเตะที่จะได้เหรียญแชมป์จะต้องเล่นอย่างน้อย ห้า เกม ซึ่งปัจจุบันเคียซ่าลงเล่นไปแล้วมากถึง สาม นัด จากปัญหาการบาดเจ็บที่รบกวนจากปัญหาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อ อย่างไรก็ตามแม้ว่าจะหายกลับมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม แต่ว่าเขาก็ได้ลงเล่นเพียงแค่ สอง เกมในครั้งนี้เท่านั้นตั้งแต่นั้นมา โดยที่ไม่ได้ลงสนามตลอด หก เกมหลังสุด โดยไม่มีชื่อในทีม สอง เกมกันอีกด้วยนอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังคงต้องลุ้นกันว่าจะได้แบ่งเหรียญหรือเปล่าไหม เนื่องจากว่าสโมสรที่ได้แชมป์จะได้รับเหรียญทั้งหมด สี่สิบ เหรียญ ซึ่งรวมไปถึงการมอบให้กับทางด้านของทีมสตาฟโค้ชในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของลูซาโน สปาเลตตินะฮะเทรนเนอร์ของทีมชาติอิตาลีก็เคยบอกเลยนะว่าเคียซ่านายจะต้องลงเล่นมากกว่านี้หากหวังจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติในครั้งนี้ อะไรยังไงทีมเชอร์วูดนะฮะอดีตกุนซือทีมสเปอร์ออกโรงแนะให้ฮาร์วีย์ เอเลียสย้ายออกจากลิเวอร์พูลเพื่อจะคว้าโอกาสในการลงเล่นกับสโมสรอื่นโดยเอเลียสเนี่ยย้ายจากทางด้านของฟูลแลมมาร่วมทีมลิเวอร์พูลด้วยค่าตัว หนึ่งจุดห้า ล้านปอนด์หรือราว หกสิบหก ล้านบาทที่สามารถเพิ่มขึ้นได้อีกประมาณ สองจุดแปด ล้านปอนด์หรือราว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทในช่วงซีซั่น สองพันสิบเก้า แต่ว่าถึงขนาดนี้เขายังคงยึดตำแหน่งตัวจริงของทีมแอนฟิลด์ไม่ได้อยู่นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนับตั้งแต่ที่อาร์เน่ สล็อตย้ายมาคุมทีมแทนที่เจเกนครอปโดยกุนซือชาวดัตช์ก็ส่งเขาลงอย่างน้อย สนามน้อยลงไปอีกโดยเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลฟาบานสยบนิวคาสเซิลไป สองต่อศูนย์ สล็อตก็เปลี่ยนเป็นตัวสำรองเล่นครบห้ารายแต่ว่าเอเดสเองนั้นไม่ถูกส่งลงเล่นในครั้งนี้โดยกันนี้จากที่สล็อตแสดงให้เห็นมาโดยตลอดเชอร์วูดก็มองว่าเอเดสไม่อยู่ในสายตาของเจ้านายเนื่องจากว่าเขาเลือกใช้งานนักเตะคนอื่นๆมากกว่าโดยที่ห้าตัวสำรองที่ต้องต่อกรกับสาริกาโดมประกอบไปด้วยโคดี้กักโป วาตารุเอนโด ชาเดลคอนซา ดาวิน นูนเญซ และก็เคอร์ติสโจน และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ